สาวเสียงพิณจินตหราพูนลาภขึ้นบิลบอร์ดใจกลางไทม์สแควร์มหานครนิวยอร์กสวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม จวดจ้าดฟาดบึ้มนะครับสำหรับสาวเสียงพิณจินตหราพูนลาภขึ้นบิลบอร์ดใจกลางไทม์สแควร์มหานครนิวยอร์กแคมเปญเฉลิมฉลองความเท่าเทียมทางเพศในอุตสาหกรรมดนตรีระดับสากลนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ซึ่งเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 65 ที่ผ่านมา มีอีกหนึ่งแคมเปญที่สร้างความประทับใจทั่วโลกของแอปพลิเคชัน Music Streaming Spotify ที่ได้ทำแคมเปญเฉลิมฉลอง Spotify Equal หรือรณรงค์สนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศในอุตสาหกรรมดนตรีในระดับสากลนั่นเอง ซึ่งมีบรรดานักร้องชื่อดังระดับโลกมากมาย รวมทั้งศิลปินไทยไม่ว่าจะเป็นนิวจิ๋ว โบกี้ไลออน วีวีไวโอเลต อิงค์วรันธร ส้มมารี เอิร์ธ ภัทรวี มิลลิดนุภา และปาล์มมี่ ก็เคยได้ขึ้นโชว์รูปบนบิลบอร์ดใจกลางไทม์สแควร์มหานครนิวยอร์กมาแล้ว ซึ่งล่าสุดถึงคิวกับราชินีหมอลำสาวเสียงพิณอย่างจินตหราพูนลาภก็ถูกเลือกให้เป็นนักร้องหญิงอีกหนึ่งคน ที่ได้โชว์รูปบนบิลบอร์ดเรียกว่าสร้างความภาคภูมิใจสำหรับแฟนๆชาวไทยเป็นอย่างมาก ซึ่งล่าสุดใน IG ของสาวจินตหราพูนลาภ ได้โพสต์รูปภาพพร้อมข้อความว่าในที่สุดจินได้ขึ้นบิลบอร์ดไทม์สแควร์ที่นิวยอร์กแล้วนะคะ พร้อมกับข้อความว่าขอบคุณ Spotify ที่เลือกให้จินเป็นส่วนหนึ่งของ Equal Thailand แคมเปญดีๆที่สนับสนุนพลังผู้หญิงและศิลปินลูกทุ่งและสนับสนุนผู้หญิงและเพลงลูกทุ่งไทยนั่นเอง ส่วนลึกโพสต์ว่าขอบคุณจริงๆที่เลือกราชินีหมอลำสาวเสียงพิณจินตหราพูนลาภศิลปิน Equal Ambassador ในเดือนนี้และ support ศิลปินหญิงคนอื่นๆได้ที่ Spotify ทั้งนี้เพลงของจินตหราส่วนใหญ่จะเล่าเรื่องราวชีวิตหัวอกของผู้หญิงให้กำลังใจและ support ซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับคุณผู้ชม อย่างไรก็ตามเราก็ขอแสดงความยินดีกับราชินีลูกทุ่งหมอลำสาวเสียงพิณอย่างจินตหราพูนลาภ